ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ วันนี้ผมจะพาท่านมาดู ที่นี่เทศบาลบ้านสวน เทศบาลเมืองบ้านสวนได้ประดับ ดอกไม้ไฟ ต่างๆ ไฟและมีดอกไม้อะไรต่างๆสวยงาม สุขสันต์วันตรุษจีนเห็นหรือยังครับ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ขอให้สมปรารถนา ร่ำรวยกันทั่วหน้า ปี 2567 เขาทำดีนะครับเดี๋ยว ให้ท่านชมนะครับ นี่คือ บ้านสวนเห็นไหมครับ เมืองแห่งความสุข ดูนะครับ เป็นจีนจีนเลย Chinese New Year ดูซะก่อนว่าสวยอย่างไร เทศบาลเมืองบ้านสวนเขาทำดีนะครับ เมืองที่ผมอยู่นี่แหละครับ อันนี้ก็คือกำแพงเมืองจีน มีโอกาสมาเที่ยวมาฉลอง ตรุษจีนนะครับ เพราะช่วงนี้ยังอยู่ใน ช่วงตรุษจีนสามารถมาเที่ยวมาถ่ายรูป กันได้นะครับ อันนี้คือคณะ ผู้บริหารสุดยอดเลยครับ ตบมือให้เลยนะครับโอ้โห สวัสดีปีใหม่ คิดหวังสิ่งใดตั้งใจ ปรารถนาเงินทองไหลมา เฮงเฮงรวยรวยนี่คือคณะผู้บริหาร นายกนะครับคนกลางนายก วิชิตชิดวิเศษนะครับ เดี๋ยวไปดูมังกรอีกสักหน่อยนึงเพื่อเป็นสิริมงคล ตรุษจีนปีมังกรนะครับ ดูไฟนะครับไฟสวยและนี่คือมังกร นี่มังกรนะครับ เมืองแห่งความสุข มังกร นี่คือกำลังล่อแก้วหรือกำลังเล่นกับไฟไม่รู้นะครับ ฉากนี้สวยนะครับมีคนมาถ่ายรูปกันเยอะเลยทีเดียว มังกรสองตัวนะครับดูสิครับ มังกร เมืองปีแห่งมังกรนะครับ นี่ มาเที่ยวนะครับชลบุรี มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะทีเดียว แต่ไม่มีกำแพงเมืองจีนนะครับ มีแต่ สิ่งสวยๆงามๆชลบุรีมีการแข่งควายหนึ่งเดียวในโลก โอเคนะครับผมขอจบคลิปนี้ด้วยความสุขในช่วงปีใหม่ของจีน สวัสดีครับ